ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเริ่มเข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการขายออนไลน์ การสอนออนไลน์ สิ่งที่คุณต้องเตรียมพร้อมครับจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องอุปกรณ์เนี่ยโอป้าคงจะไม่ได้มานั่งบอกคุณว่าเตรียมอะไร แต่สิ่งที่โอป้าอยากจะบอกคุณว่า ถ้าคุณจะเข้าโลกออนไลน์ ข้อ1ครับคู่แข่งเยอะ ข้อ 2 ความกดดันเยอะ ข้อ 3 คุณไม่เคยทำแน่นอนครับ3คำนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวของคุณตลอดแน่นอนครับในระหว่างที่คุณเข้ามาสู่ในโลกออนไลน์ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แล้วว่านี่คือเงื่อนไขที่คุณจะต้องเจอคู่แข่งเยอะครับ การแข่งขันเยอะครับ ความกดดันเยอะครับ และคุณไม่เคยทำแน่นอนครับ ถ้าคุณสามารถที่จะรับสิ่งนี้ได้ครับ แล้วคุณเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้ คุณจะสามารถอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย และก็สามารถที่จะเป็นคนที่แข็งแกร่งในโลกออนไลน์ได้ ก็คุณรู้ดีครับ คนส่วนใหญ่รู้ครับว่าออนไลน์มันทำให้คุณรวยได้ แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่อยากเข้าโลกออนไลน์ เพราะเขารู้ล่วงหน้าไงครับว่าคู่แข่งมันเยอะ ว่าความกดดันมันเยอะ และแน่นอนเขาไม่เคยทำแต่ถ้าเกิดว่าคุณรับข้อนี้ได้ครับ และคุณเข้ามา คุณแค่เปิดใจและโยนตัวเองเข้าไปในสถานการณ์ครับ การลงมือทำที่ดีที่สุด และคุณจะรู้ได้ยังไงว่าธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันสำเร็จได้ คุณต้องลงมือทำเองครับ คุณบอกว่าคนทำออนไลน์เป็นพวกชอบขายฝันจริงๆเขาไม่ได้ขายฝันครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ขายฝัน คุณจะไปขายความแบบต่ำเตี้ยเรี่ยดินทำไม เขาก็ต้องขายฝันดิ ถูกปะเพราะฉะนั้นหลายคนนะที่ดูถูกคนขายออนไลน์เว้ยขายฝันขายฝันเว้ยไอ้พวกสร้างตัวตนทำตัวตลกเว้ยแน่นอนครับเขาไม่ได้ตลกกับคุณหรอกครับเพราะว่าเขาซื้อบ้านได้จริงๆแล้วเขาก็ซื้อรถได้จริงๆเขาปลดหนี้กันได้เยอะแยะครับจากการที่ขายออนไลน์ แล้วคุณล่ะครับเป็นคนที่สามารถรับแรงกดดันได้หรือเปล่า ที่จะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณเยอะจะมีพวกดับฝันมีพวกสาระแหน่บ้านเราเขาเรียกว่าพวกสาระแหน่เยอะแยะมากมายนะครับในชีวิตคุณคุณรับได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณรับได้นะครับแล้วคุณลงมือทำทุกๆวัน ด้วยจิตใจที่โฟกัสแต่เรื่องของคุณคือการไปสู่ความสำเร็จ ไม่สนใจว่าคนอื่นจะกดดันฉันยังไง ไม่สนใจว่าคู่แข่งจะมีเยอะไหมไม่สนใจว่าเคยทำหรือเปล่า แค่ฝึกมันทุกวันได้ไหมครับ ดีขึ้นวันละ1%แล้วฝึกมันทุกวันโฟกัสพัฒนาตัวเองมากขึ้นทุกๆวัน แล้วคุณจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดคู่แข่งเยอะก็เรื่องของคู่แข่งคุณไม่เคยทำมันก็เป็นเรื่องในอดีตไม่ใช่ตอนนี้ อีกครั้งนะครับ คู่แข่งเยอะก็เรื่องของคู่แข่งเขาไป ถ้าวันนี้คุณบอกว่าคุณไม่เคยทำนั่นมันแค่อดีต นี่คือปัจจุบันครับ คุณก็แค่โฟกัสปัจจุบัน เฮ้ยมันมีความกดดัน มันก็เรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เรื่องของคุณครับ คนอื่นเขาดับฝันคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องของคุณเลย มันเป็นเรื่องของพวกเขาครับ มันเป็นขี้ปากของพวกเขา แค่อย่าไปรับเอาแค่นั้นเอง คุณต้องรู้สึกสนุกกับสิ่งที่คุณลงมือทำและแน่นอนครับถ้าคุณสร้างความสนุกได้ในระหว่างที่คุณเรียนรู้และลงมือทำคุณจะเป็นคนที่มีความสุขในโลกออนไลน์มากๆ ออนไลน์มันเปลี่ยนชีวิตคุณได้ และโอป้าเองก็เปลี่ยนชีวิตจากออนไลน์ 100%ครับที่เราลาออกจากงานประจำแล้วใช้ชีวิตบนออนไลน์มามากกว่า 3 ปีแล้ว แน่นอนครับคุณก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ ใครที่คิดว่าฉันเชื่อว่าฉันทำสิ่งนี้ได้พิมพ์เลยครับว่าฉันเชื่อว่าฉันทำได้ แล้วเราไปลุยกันครับโอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ